ส่วนค่ะที่นี่วัดหนองผักชีนะคะ พาหลานมาเจิมรถ เดี๋ยวไปรับเขาดีกว่า เขาจะอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย ก็เป็นร้าน ร้านค้า ร้านค้ายังไม่ เขายังเตรียม เตรียมของอยู่ เขาจะขายช่วงเย็นๆ นี่มีรถสองแถว รถสองแถวมารับ เดี๋ยวต้องไปรอข้างหน้าแล้ว เกาลัด เกาลัด มาอยู่ปากซอยทำไมนานจังกว่าจะมา เดี๋ยวไปรอดัก เป็นร้าน ร้าน ร้านรวง ร้านค้า ก็ขายของตอนเย็น ตอนเย็นขายกันกี่โมงคะ ขายกันกี่โมงคะตอนเย็น ใส่บาตร <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนี้ใส่สวยเชียว สวัสดีค่ะ <laughs> ใส่บาตรแล้ว <laughs> นี่มีภาชนะสวยงามเชียวอ๋อปรับปรุงใหม่ไม่ได้มา ไม่ได้มานาน สวยงาม ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละสามสิบ
สามสิบบาทเท่าเดิม ราคาเดิม จัดสวยงามด้วย มารอ มารอดักหลานไง จะอยู่ไหม ที่นี่คือวัดหนองผักชี ร้านรวงเปลี่ยนไปเยอะ ดูพระ ดูว่าจะเขาจะมาหรือยัง มีหนึ่งศูนย์แปดไหม หนึ่งศูนย์แปดมีไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีป่ะ
ไม่มีค่ะ
เหรอ หนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะ
ไม่มีเลยยิ่งไม่มีพี่เอาไปให้เลย
เก้าหนึ่งหนึ่งมีไหม
ฮะ
เก้าหนึ่งหนึ่งมีไหม
อ่า
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่มีไหม
มีสี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่มีสองใบเอาไหมคะ
ศูนย์สี่เหรอ
จ้ะ สองใบ
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน รอดักหลานอยู่แนวนี้มาเลย เออ
เอาไหมคะไม่เอาจะไปแล้วนะ
เอาดิ รีบไปก็ไม่ต้องขาย รีบไปก็ไม่เอา ถ้ารีบก็จะจะเอา
อ่าไม่รีบไม่รีบ
อ่า เห็นป่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวก่อนนึกหน้าไม่ออกเลย
ศูนย์แปด ได้ศูนย์ศูนย์สี่ใช่ป่ะ ได้ศูนย์สี่ตรงๆเลยไหม
ใช่สามศูนย์สี่
เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่ง
สองร้อยค่ะสองใบ
<laughs>
เออ ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้ให้โดนเฮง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 
ต้องด้านนี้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 
อ๋อ วันที่หนึ่งนะคะ
วันที่หนึ่ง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  วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง ขายได้ถ้าอยากได้คนที่ตำรวจ
เข้าบ้านแล้วเปลี่ยนสไตล์เลยจำไม่ได้เลย
วันนี้มาทำวันนี้มาหาท่าน หลวงพี่มาหาท่านเจ้าอาวาส
เดี๋ยวไปก่อนลูกค้าเข้าตา
คือ พี่ออยงวดนี้อะไรดี
ต่อยังไม่เข้าเหรอ นั่งวันนี้ลงเย็นเยอะ
เราจะรอว่าเขาจะมาอีกกี่นาที
ไปแล้วจ้า
โอเคขายดีขายดีนะ หวยออกวันไหนอ่ะ <laughs> พรุ่งนี้เหรอ หวยออกวันนี้ อยู่ปากซอยขับรถอยู่แล้วอยู่ที่ไหน ว่ามีแมวด้วยแมวแมวสุดหล่อนี่ แมวถูกผูก แมวถูกกักขัง พาดูบรรยากาศรอบๆรอบๆวัดหนองผักชี ถูกถูกกักขัง <laughs> แมวถูกกักขังนะเอ้ย น่าสงสารจังแต่เขาก็ชอบ มีขนมที่อยากกินขนมเนาะ นี่ร้านขายขนม
เป็นยา
โอ้มีมีเหลือนิดเดียวเอง
หัวใจมันเม็ดเดียวกันนี่
อ๋อ
ไม่เอา
แล้วทุกวันนี้กินอะไร
ฟาง ก็นี่ไงกินยาเดียว
ที่นี่คือบริเวณหน้าวัดหนองผักชี เป็นหน้าหนองผักชีจะให้ดู อยู่หน้าหนองผักชี วัดราชนิยมธรรม วัดราชนิยม อยากให้ดูไกลๆ จะถ่ายให้ดูไกลๆ นี่ข้างหน้า นั่นนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอ่าพหลโยธินห้าสิบสอง แยกสี่สิบห้า นี่คือแยกสี่สิบห้า วัดราชนิยมธรรม เป็น วัดหนองผักชี ตรงนี้เป็นวันนี้มีงานวัด งานช็อปชิมใช้ จะจับดูเขาจะมาหรือยัง ทำไมช้าจัง ทีนี้ก็ซอย พระภูระหงภูระหงโฮมสเตย์ เราดูเรา ตอนนี้ก็เป็นศาลา ศาลาเขาเรียกอะไรนะ สำหรับสำหรับเอ ดูรถก่อนดูรถก่อน มาร่มๆก่อน ศาลาสังเวชธรรมสังเวช ตอนนี้ทิวทัศน์ไม่สวยเพราะว่ามีร้านค้า มีร้านค้ามา จะดู ดูทิวทัศน์ไปก่อนนะ ตั้งกล้องรอ ว่ามันจะมากี่โมง นัดไม่เป็นนัดไม่รู้จักเตรียมการของคนไหน พรุ่งนี้พี่ออยมาวัดหรือเปล่าคะอ้าวเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วนี่ รถแดงไม่มีรถแดงไปไหนแล้ว พี่ไอ้ที่น้ำยาที่หนูซื้อไปมันยังใช้ได้อยู่ไหม ตั้งนานแล้วนะ
ไม่เสีย
ไม่เสียใช่ไหม แต่ว่ามันมีกลิ่นเหม็นนะ กลิ่นของมันเองใช่ไหม
กลิ่นของเขาเลย
เหรอ เอาเอาใส่สนามหญ้าได้ไหม เหรอ
ผสมน้ำแล้วก็ลด
มันต้องผสมน้ำไหม
ผสมน้ำแล้วลด
มันเหมือนปุ๋ยเลยใช่ไหม อ๋อเพราะสนามหญ้ามันนั่น ค่ะ ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเรียนเดี๋ยวไปเรียน ต้องไปเรียนอ่า ท่านพระครูแล้วแหละมันมาช้าจังเลย อืม เรียนพระครูแล้วเรารออยู่นี่เดี๋ยวท่านท่านจะรอนานไปค่ะไปที่กุฏิ ไปที่กุฏิเอ่อเจ้าอาวาสดีกว่า มาแล้วจะแวะกินข้าวกินอะไรด้วย นี่คือวัดราชยมธรรม มันมีงานวัดเลยนะเป็นตอนกลางคืนไฟคงสวยอ่ะเดี๋ยวคืนนี้จะพามาดูนะคะ พามาดูงานวัด อืมพระมีกิจนิมนต์เวลาพระมีกิจนิมนต์ก็จะมีก็จะมีรถแดงมารับนะ รถแดงมารับท่าน กิจนิมนต์ข้างนอก เดี๋ยวจะฉันเพล ฉันเพลฉันเพล อืม กิจนิมนต์ ไป กี่นาทีแล้วอืม ดูท่านท่านจะกิจนิมนต์นะ ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตท่านหรอก <laughs> นี่ จะขึ้นรถแดงอันนี้นะคะเนี่ย กี่รูปไม่รู้รถแดงรถแดง รถแดงรับรับท่าน คงมีใครมานิมนต์กิจนิมนต์ อืมคลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อภิ ชาแนล นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ